โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับ Murderer vs Sheriff กันแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาอยู่กับคุณน็อตเช่นเคย และมาอยู่กับคุณเปรมซึ่งเป็นแขกคนใหม่ของเรา หรือมีฉายาในกลุ่มว่าสไนเปอร์พระมหานครนั่นเอง นี่เขาก็ทักทายเรา
ไปเลย
แล้วก็พวกเราก็ไปเล่น3
คนไป
v 3กันเลยแล้วกันนะครับ
รีบครับรีบครับ
หวังว่า น่าจะแก้ไขปัญหาในการที่ทุกคนเงียบได้แล้วนะครับ โอเค ก็ลองให้ทุกคนลองพูดกันดูนะครับ โอเค คุณน็อตลองพูดดูครับ
ดีครับ
แล้วคุณเปรมลองพูดอีกดูครับ
พี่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 
อ๋อ โอเค มาแล้วครับ คุณเปรมกับคุณน็อตโอเค อันนี้ก็ อ๋อเกือบแล้ว ก็คุณเปรมลองพูดดูนะครับ เสียงทำไมเป็นแบบนั้นนะ
เข้าเลยมามามาคุณมาอยู่กับผมคุณเบคอน เอ้ยเนี่ยชอบ
โอ้ my god ก็4 v 4รีไหม เนี่ย
ไม่ชอบจับหัวคุณเก่งอ่ะ มาอยู่ฝั่งนู้นไป
เอานั่นมันคอมพิวเตอร์แมนนี่หว่า เอาว่าคุณน็อตจะได้เจอกับ ไม่ใช่เพื่อนหรอกนะครับ แต่เป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งนะครับ เผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนกับทีวีได้พบเจอกัน โอ้ยด่านนี้ด้วยทำไมต้องเป็นด่านนี้
เดี๋ยวผม
I love ด่านนี้ I love ด่านนี้
love เรา love มากๆเลยแหละเต็มโคตร love เลยเต็มโทรศัพท์
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย โตหรือเปล่าวะน่ะ นี่นะ แล้วของต้องลง
ไม่เป็นไรผมเชียร์ได้ครับ
แล้วคนนี้เราก็
ระวังคอมพิวเตอร์แมนด้วยคอมพิวเตอร์แมน ค่อนข้างที่จะไม่ได้ตึงมือมากสำหรับผมนั่นเองนะครับ อ๋ออ้าวผมโดนเบคอนคนนั้นฆ่าตายนั่นเองนะครับ
มีคน
ระวังระวังนะครับ
เอ็ม
คนนั้นเก่งมากเลยนะครับ คุณเปรมสไนเปอร์พระมหานครนะครับ
นครตอนแรกตั้งว่ามหานครเฉยๆไม่ใช่เหรอมันเป็นพระมหานครได้ไง
ก็พี่เปรมเก่งขึ้นทุกๆครั้งนั่นแหละนะครับเนาะผมก็เลยตั้งชื่อใหม่แล้วกัน ตอนนี้ก็
ไม่อยาก
เหมือนพี่เปรมนั้นจะเจอศึกหนักเลยนะครับ ไม่นะพี่เปรมไม่ถนัดระยะใกล้ เอ้าพี่เปรมชนะเฉยโคตรตึงอ่ะตบมือให้พี่เปรมหน่อยครับทุกคน
เอาเอฟเฟกต์อย่างเท่อะ ไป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 
เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
เนี่ย
ดีดีที่ FW คนนั้นตายแล้ว
นั่นตัวละลายเลยตัวนั้นอ่ะ
เบคอนอะเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมแต่ที่จริงอะเหมือนเป็นผู้เล่นเก่ามากกว่า อ้าวเพื่อนโผล่ไปไม่ถึงนี่ตายแล้ว
ผมจะตอนนี้งัดกับคุณเสียง
ผมเจอศึกไม่ค่อยตึงมือ
ขอเป่าผมเหลือเพียง
โอ้ย
ตอนนั้น
โอ้ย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 ใช้มีดเหรอครับใช้มีดอย่าเล่นของมีคมนะครับ
นี่
อย่าเล่นกับไฟ
เพลงอะไร
โทษจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้ อย่าเล่นกับไฟมันร้อนจะไม่ดีฉันกลัวเธอไม่ปลอดภัย
ตาร้อนยังไม่ เดี๋ยวเราเปิดเพลงไม่ทันเพลงอะไรรถไฟบนฟ้าใช่ปะ
ไม่อย่าเล่นกับไฟแต่เราจำชื่อเพลงไม่ค่อยได้ ระวังออลลี่ระวังออลลี่ ไม่เป็นโดนออลลี่เป่าหัว
เราไม่ได้โดนออลลี่เป่า
อ๋อ
คอมพิวเตอร์แมนเป่า
อ๋อเอ็งยิงออลลี่ได้
นะคะเราจะมาแม่
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนมีskill ล่องหนแต่เพื่อนก็โดนฆ่าตาย เพื่อนโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะเพื่อนโคตรตึงอ่ะโคตรตึง แล้วผมก็โดน เบคอนนะครับผู้เล่นเก่ามากๆเก่าจนขนาด ใช้พลังเสือสมิงได้อะ
หลังที่
โอเค
ที่ทางโตหน่อยได้ไหมที่ข้างๆยังว่าง
ไม่เกี่ยวเลยคุณน็อตไม่เกี่ยวเลยครับเพลงมันต้องเป็นอย่าเล่นกับ เอ้ยโทษ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับคุณน็อตคุณไม่กลัวติดลิขสิทธิ์บ้างเหรอ
ไม่โดนไม่ได้
คุณน็อตรีบปิดเร็วผมไม่ชอบเลย
ขออีกก็ได้ ไปกูพัก
กูโดนปิด
ที่เขาอะไรนะ
อ้าวคุณเป๊มคุณเป๊มนี่มาแล้วครับเอาไม่ทันละ ที่จริงไม่ทันตั้งแต่แรกแล้วโอเคเข้าฝั่งนี้ คุณน็อตคุณน็อตเข้าฝั่งนี้ครับ ผมว่าผมต้องทำให้ทุกผู้คุณเสียวินอ่ะเพราะตอนนี้คนไม่ค่อยอยากมาเล่นกับพวกเราเลยอะ โอ้ยปิดไหมค์ อ๋อปิดนะ ปิด โอเค
จริงๆแล้วเราไม่แกล้งนะเราไม่แกล้งนะ
โอเคนะครับ อ่ะ สัญญาณนะครับสัญญาณนะครับ สัญญาณนะครับสัญญาณนะครับ โอเคเราจะได้ด่านอะไรนะครับ
ขอเล่นไม่แอเรียล
โอ้ยฉันเกลียดด่านนี้โอ้ยใครเนี่ย ตัดแล้วเดี๋ยวมันไม่ค่อยโอ้ยเรารอดตายได้ไงนั่นน่ะเอ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงแล้วผมก็ยิงคุณผู้หญิงตาย
ไปไปไปตามกันไป เดี๋ยวไม่ใช่แมวบ้างนะใช่แแม่ ตูดไปเลย
โอเคตอนนี้เราก็น่าจะไม่ต้องห่วงอะไรมากหรอกนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าชิวๆนะครับ แค่ต้องระวังฝั่งนั้นด้วยมีคนมานะครับเจ้าแมว
เป้าอยู่กับไก่แมวเป้าอยู่กับไก่
ไม่ผมโดนเจ้าแมวฆ่าตายนะครับ
แมวเป้าเบานะ
เอ้ยใครพิมพ์ว่า
แล้ว
Prototype เนี่ยคุณรู้จักไหม Prototype หรือเรียกว่าอยู่ใน Poppy Playtime Chapter 2 Chapter 3
ไม่ต้องไม่ต้อง
คุณน้องระวังด้วยนะครับตอนนี้โอเคคุณไม่ต้องระวังแล้ว It's so easy นะครับ easy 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 guy
โอ้เลี้ยงไปด้วย บอกมีคน
เบคอนเบคอนครับพี่เปรมตอนนี้พี่เปรมต้องต่อสู้กับเบคอน
แล้วโดนที่ดีมังตาแล้วเราก็ โยนเขาเป่าเลย
เบคอนอะบังตาได้เบคอนอะบังตาได้
แต่ยังมอบความรักให้แมวเป้าตัวนั้นกันนะครับ
เราลองมาเล่นด้วย
เออ
อ้าวอ๋อใช่มีสมาชิกใหม่เข้ามาอีกคนนึงนะครับ ก็คือคุณซันใช่
ฟันนี่
คุณซันเข้ามาแล้ว คุณ
ฉายาเลย ฉายา
ฉายานักปามีดนะครับฉายานักปามีดผม
อยากพูดอยาก
นักปามีดเอเคอะรู้จักเปล่า
เสร็จ
เคยทำเสียงพูดไป
เสียมองตาฉันที่ตัว
หมายถึงพวกเราต้องเล่น4 v 4แล้วนี่ทุกคนเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วครับ
แล้วเอานี่คือ เอาอันไหน
คนสุดท้ายไปคนสุดท้ายไป
ได้
คนเงียบอย่าง
งานไหน
Prototype
ผมไพ่
โอ้ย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 ตอนนี้เรานะ อ้าวไม่ก็เราโดนหมวกคริสต์มาสเป่าครับหมวกคริสต์มาสโคตรตึงอะ ระวังหมวกคริสต์มาสหมวกคริสต์มาสโคตรตึงอะ นั่น
พี่ซันนี่ไม่ใช่อยากจะไหน เหลือนักปามีดกับ
อ๋อ หมวกคริสต์มาสตึงโอเค
เราทำไมว่า ด้วย
นี่นะครับคุณซันโคตรตึง
นี่ค่ะ เขาเป็น
ตอนนี้เราต้องระวังหมวกคริสต์มาสนะครับหมวกคริสต์มาสโคตรตึงโอเคหมวกคริสต์มาสตายแล้ว นี่แหละ
โคตรตึก
ถ้าฆ่าหมวกคริสต์มาสได้ก็คือน่าจะมีโอกาสแบบชนะโทษนะ
ชนะคือ100%
คุณผู้หญิงชุดสี ชุดสีชมพู โอเคบุกเลยบุกเลยไม่ต้องบุกแล้ว
โอ้
พี่เปรมเก็บหมดนะครับ
easy ว่ะ
เอาเฮ้ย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 
โอ้ยโดนหมวกคริสต์มาสฆ่าตายอีกแล้วอุตส่าห์ฆ่าผู้หญิงได้
ลุยเปรมโคตรตึงเปรมเก็บ7ลุย
โอ้ไหน
ดี
โอ้โห ตึงอะครับพี่เปรม ต่อให้จะโดนผู้ชายโอ้ตั้งผมยิงผู้ชายแต่ ผู้หญิงก็เรื่องง่ายเรื่องง่ายของแท้เป็นไงผมเก็บหมด
รอผมก่อนเดี๋ยวผม ตัดช่วงนี้ออกเลย
เวลี่ชิล โอ้ชิลเลย
ชิวอิซิลซิล
คนดูสีเขียวหมดเลยอ่ะ
เปรมฉายาร่างทอง
มันเป็นฉายา sniper พระนครล่างดอก
ตอนนี้เราก็มีตังค์5,000แล้วนะครับ เราจะเก็บซื้อ skill อะไรบ้างดีไหมเนี่ย พวกนายช่วยบอกเราหน่อย เราควรจะซื้อSoul Reaper เลยไหม ไม่ดิ เก็บวิญญาณ
ขวด
ควรโอเคได้ซื้อเลย ดิงดิงรอเล่นไม่ซื้อ ไม่อยากซื้อ
ที่
เดี๋ยวไปซื้อก็ไม่ต้องด่าก็ได้นะคะแม่
แค่ถามว่าควรซื้อดีไหม
ไม่ควรไม่ควร
โอเค โอเค
เริ่มมา
เราได้ปัด
ไปสี่สี่บอกสี่สี่บอกไอ้
ได้ได้ได้เข้ามาเลยครับฟู
ไปเลยครับ
เข้ามาเลยครับฟู
สอง
สองสองก็ดีเหมือนกัน โอเคทุกคนเข้ามาเลย
ไปเลยครับ
เอ้า
เหนียวอย่างนี้เลยหรือ
ผมปืนอยู่ครับ
กียู แบบนะ
ไอ้ใครเปิดซีรีส์
ใครใช้เสียงซิริ
เออได้ยินปะ
ใครได้ยินด้วยเปรมร่างดองอะ
นี่เราได้ปืนระดับ epic นะปืนอย่างที่ครับ
ได้ไหมผมจะลองถามเสียงคุณเปรมหน่อย และคุณเปรมจะแสดงเสียงยังไง เราจะมาถามกันนะครับสวัสดีคุณเปรมคุณใช้เสียงอะไรหน่อย ช่วยใช้เสียงอะไรหน่อย
พี่เปรมครับพี่เปรมเข้ามาแล้วครับ
เกียร์
นั่นไง พี่เปรม
เปรมใช้ซีรี
โอ้ my god ทำไมคนอื่น
เขาต้องการ
เปรมแปลงร่างเป็นซีรี
เฮ้ยเขาต้องการอะไรอ่ะ ของเล่น โอ้น่าน่า
มาดูกันระหว่างสายบุกกับ
ไปแล้ว
ปาดูลา
โอเคตัวอันตรายของตัวเลย
ด่านนี้คุณเปรมกับคุณซันนั้นถนัดมากๆ
เรา
โอ้ย
ไม่ถนัดแต่เราก็ไม่ได้
ระวังระวังไม่นะ
ไม่ดิเราไม่ถนัด
อย่าใช้มีด
ไม่รู้จักเออ
<laughs> เนี่ยคุณน็อตบอกแล้วอย่าใช้มีด
โคตรตึงอ่ะเปรม
พี่เปรมนั้นเขานั้นถนัดมีดแบบเหมือนเคยเล่นของมีคมมามากกว่า30 ล้านปีแล้วนะคุณพี่เปรม
นะพี่เป็นไม่ถนัดไม่ใช่เหรอ
เออพี่เป็นถนัดปืนแต่พี่เป็นไม่ถนัดทุกเลย
ไม่ พูดผิดพูดผิด
พี่ซันนะครับพี่ซันนี่ นี่เองไง
ตอนนี้เราเห็นทั้งคู่นะครับ ยืนอยู่ด้วยกันพี่เปรมขยับที่พี่เปรมขยับที่
เฮ้ย
เอา ไม่ไปแล้วอุตส่าห์เก็บสัก
โอเคนะครับ
โอ้ ย เปรมไม่เป็นไรเราจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของเรา
ตักซี่เอาอะไรขึ้น มันจะเป็นคนหนึ่งนะ นี่ผมอย่าตายนะ
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกครับ
พี่เปรมหลบอ่ะพี่เปรมหลบอ่ะอะไรคะ
ปังปังปัง
เอ็งออกไปให้มันเห็นทำไมอ่ะ
ไป โอ๊ย
โอ๊ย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 
ทำไมนะหนูนี่
โอ้ เฮ้ยภูมิโปต้อง report แล้ว
ว่าของช่องเหรอว่าของช่องเหรอ
เสียงซิริจะทำให้เราขำจนร้องไห้แล้ว
เราให้ไปเลยเรื่องของยูไม่ใช่เรื่องของไอ จับประตูประตูพี่จับประตู
ตายแน่เลยนั่นไงอย่างน้อยก็ไม่ตายเพราะสัน
เอ้ย
ได้ยินเสียงเปรมแล้วนะครับนี่เสียงเปรมสุดหล่อเหลา
ใครไอ้เปิดมีหนึ่งครั้ง ทำเพื่ออะไรคะเราทำเพื่ออะไร
เป็นไงเก็บ2ครับ
อ้าวเราไม่เห็นว่าเปรมไม่ตายแล้ว ใช่ดูดิเรายิงให้มะพร้าวยังรั่วเลย
น้ำมะพร้าวเราเพิ่งรั่วไปนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เจอเราจะยิงให้ดาวมะพร้าวระเบิดเลย
ระวังระวัง
เดี๋ยวเราจะฟัง
ก็ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงจริงของพี่เปรมไปแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงทำให้เพื่อชัดเจนนะครับว่าพี่เปรมนั้นมีเสียงยังไงก็ อย่าลืมไปดูกันด้วย เราเห็นพี่เปรมนะครับพี่เปรมขยับมาให้ถ้าเราไปยิงซัน
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราบอกแล้วเรายิงมะพร้าวรั่วเลย
แต่มะพร้าวไม่ได้ระเบิด
เคยเล่นมัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นะผมโดนเกลียนผมโดนเกลียน
โอ้
อ่าฮะ
อยู่ดีๆโดนจะโดนพลิกกลับมาแพ้แล้วน็อตห้ามบุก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  พวกนั้นมัน stealth กันห้ามบุก ต่อให้เราเห็นแขนคุณเปรมนะครับเราก็จะไม่เสี่ยง โอ้นั่นไงว่าแล้ว อย่าไปน็อตพยายามอย่าเสี่ยง อย่า อันตรายอันตราย นั่นเปรมดักอยู่เปรมดักอยู่
สองทางเลย ถ้าเราตาย
เป็นบุกไหมกล้าไหม
อุ้ยเปรมอยู่นั่นละ
ถ้าปลุกก็ เราก็มีโอกาสตายสูงเลยนะ
ไม่นะตายแน่เลยไม่น็อตนั่นไง
อ่ะเรียบร้อย
อุ้ย
ออกมาจากข้างหลังแล้วสเตลแบบหล่อเฟี้ยว
ผมว่าผมไม่เรียกว่าคุณเปรมแล้วดีกว่าผมเรียกว่าซิริแล้วสวัสดีซิริ
สวัสดี ฉันชื่อ
ไม่ฉันไม่ได้ถามฉันไม่ได้ถามนายเจ้าคุณน็อตฉันถามซิริฉันถามซิริ
ตกลงเองจะถามว่าเจ้าหรือเองจะถามว่าคุณตกลงจะเจ้าน็อตหรือคุณน็อตเองพูดเจ้าคุณน็อตเนี่ยจะเอาอะไร
เอารวมกันเอารวมกัน
พี่พงกับพี่เกด
ก็คืออีกนี่
ตั้ง
อ่า
เฮ้ยผมไม่โกงผมไม่โกงผมไม่
ไม่หัวคุณกระโดดขึ้นมาเองครับหัวคุณกระโดดขึ้นมาเองครับ
ใครอยากดูมันเล่นโปเจ้าของช่องเล่นโป คนรู้ที่ดูก็จะรู้นะคะก็อยากเห็นว่ามันเล่นโปแล้ว
นี่ไงฮะเล่นโปแล้วต้องไม่ตายเล่นโปแล้วก็ไม่ตาย คนดูเป็นเกียรติให้ผมได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเนี่ยน็อตคุณน็อตคิดผิดคุณน็อตคิดผิด ตั้ง
เฮ้ย ไอเบมมึงเจอที่อะไรของมึงแน่ อย่างมันโดด
ปึ้ง เอ้ยเราโดนกิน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  มาดิมาดิ
ไม่เป็น
ตั้ง
เราสู้เป็นหนึ่งหนึ่งไม่ได้เลยอ่ะเราไม่ได้เรายอมไม่ได้กัน
ไอ้ไม่ได้สู้ 1-1 เอ็งสู้ 2-1
แต่ฉันไม่สนใจภูมิเลยไอ้ฉันไม่สนใจภูมิเลยอะ
เออ
ไอ้ผมแบบ
เรารู้สึกว่าเองมันเหมือนอากาศที่เราไม่จำเป็นต้องสนใจ
โอ้ย
เสียไป
โอ้ย
อากาศไปแล้ว
เราแม่จัด
อากาศไปแล้วหนึ่งอากาศไปแล้วหนึ่งเซล
แล้วของ
ระวังน็อตอยู่ตรงหุบเขาอีกฝั่งนึงด้วย นั่นไง
อ้าวเรียบร้อย
ฟังกูหนัก
โอเคคุณเปรมหรือคุณสิริพวกเราต้องมาแคมปิ้งแล้วอ่ะปิ้งหมูกินกันปิ้งหมูกินกันอ่ะปิ้งหมู
อุ้ยเอามาพร้อมกันเลยอ่ะ
ไม่อุตส่าห์จะได้กินหมูไม่ได้กินหมูได้กินมะพร้าวแทน
กินเนื้อตัวเอง
ไอ้ก็การที่ทำเสียงสิริจะทำให้เจ้าของช่องหัวเราะจนตายแล้ว แล้วหัวเราะจะตายหัวเราะจะตายหัวเราะจะตายโอ้ my god ตายของจริงเลย
แชมป์ระวัง
เจ้าของช่องเราจะตายแล้วต้องปิดช่อง
พี่เป้มาอีกแล้วอ่ะพี่เป้ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะพี่เป้
เรียบร้อย
ผมจะทำให้คุณซันนั้น
ไอ้ภูมิมันรู้ป่ะมันภูมิเดี๋ยวเองฟังเราก่อนเองมีต้นมะพร้าวงอกมาจากหัวแล้วยิงต้นมะพร้าวเองหักตายเลย
อยู่ไปเถอะเองก็ได้ไปตั้ง10 วิแล้วเราเหลือแค่0 วิเอง
แชมป์ระวัง
เราแพ้ที่เราเก็บมาตั้งนานมันก็เสียเปล่า
ไอ้ซันเอส
กูเสียไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้กูเสียตั้ง 14 วิน13
เราเก็บ
14 วินเลยเหรอ
มาต้อง5 นาทีอ่ะเองอ่ะ
5 นาที
กูเก็บมา10 ชั่วโมง
เอ็มลาก่อนนะคนเลือกด่านนี้แม่ง เจ้าของช่อง
เราไม่รู้ใครเลือกด่านนี้เราฆ่าแม่งสักทีดีมั้ย
ไม่เราไม่ได้เลือกด่านนี้
5 นาที
เบมไปอยากโดนเราต่อยใช่ไหม
เฟรม
นี่อยากโดนต่อยใช่ไหม
ด่าน
นะไอติมมะพร้าวไอติมมะพร้าวไอติมมะพร้าวยิงทีวีแตกเลย
โอ้ยฉันเห็นเปรมด้วยโอ้ยฉันเห็นเปรมด้วย
เฮ้ย
ซิริสวัสดีซิริ นั่นไงซิริหลับแล้วซิริ
ไอ้โดนไอ้โดนโป๊มันโป๊มันโป๊มันโป๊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  มะพร้าวมันโผล่มาไม่เห็นแล้ว
เราฟังไป
โดนตีตายเพราะมะพร้าวเลยแล้ว เนี่ยแม่ง แล้วใครไม่เลือกแบบนี้เราสงสัยจริงๆเลย
เราก็สงสัย
ก็สงสัยเหมือนกันนะกูเลือกผิดอ่ะไม่ได้อ่ะ
เพราะเป็นมันไม่ได้เรียกหรอกมันมีเองคนเดียว
ไม่ใช่เราไม่ได้เลือก
มันเราเลือกแค่คนเดียวเลือกคนเดียว
เอ๊ะถ้าเลือกคนเดียว
เอ้าเป็น ถ้าเรียกคนเดียวมันมีโอกาสอยู่20%
ไปไป งั้นเซิร์งก็โดนเซิร์งกลับไปดิ
ด่านเราก็เสียเปรียบทีมเราก็เสียเปรียบเราเสียเปรียบทุกอย่างเลย
เฮ้ยเขาถนัดด่านนี้อยู่นะเจ้าของช่องถนัดด่านนี้อยู่นะเจ้าของ
ไม่จริงอ่ะ
ไอติมมะพร้าวสดชื่น1 โล8 แสน
อุ้ยอ่ะ
เจ้าของช่องมันฆ่าผมรัวๆเลยอะ
เจ้าของช่องได้คลิปอยู่เนี่ย
อัดคลิปอยู่
เจ้าของช่องหัวร้อนแล้วเจ้าของช่องหัวร้อน
เอ้ย
หัวร้อน
กูให้เองตาย
แล้วหัว
ตายเลย
ไม่ตายด้วย
ตายเลย
ไม่เห็นแล้วผม
แล้วถ้าเองตายตานี้เนาะ
เอาตัวดำตัวดำ
อดัมตับเป็ด
เหลืองเอง นี่คือไอ้ดำ
เห็นแล้วปะเห็นแล้วปะเองเมื่อกี้เห็นแล้วปะ
ไม่เห็นอะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเล่นโกง
เขาเห็นเปรมเป็นอดัมตับเป็ดอะ
ตอนนี้เรากำลังมองหาเปรมถ้าเราเปรมออกมาเราจะเช็คขับเปรมให้ดู
เราอุตส่าห์ฆ่าน็อตไปให้ทั้งคนนึงลืมไปเปรมโคตรตึงในด่านนี้ ใช่ ที่เปรมโคตรตึงนะครับ
เปรมนี่ไหนไม่ดีเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เอออย่างนี้จริงแบบ ลาบ้าไปลาบ้ากอง
ถ้าตาต่อไป
ครับผม
ถ้าเราได้ด่านนี้อีกรอบหนึ่งนะด่านนี้กับเซนทรัลเราจะไม่เล่นเกมนี้เราจะไปเล่นเกม Poppy Playtime ฝึกนะ
เออใช่ หรือเล่นด่านนี้จบแล้วไปเล่นเลย ยังหรือเปล่า
จะ3 ทุ่มแล้ว
ไอติมมะพร้าวสดชื่น1 โล 800 ล้าน
happy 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 ดิ้ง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 ตอนนี้นะครับเราก็
ไอ้คงขายไอติมมะพร้าว80 โล
เราจะให้เบคอนสองแรง
มันแบบเหนียวมาก
เราจะปล่อยเบคอนให้มันเดินไปแล้ว
โอ้ โอเค
ไม่รู้ว่าทะลุไปฝั่ง แต่ตอนนี้เบคอนมันกำลังจะมุ่งหน้าออกไปมอง ไม่เห็นใครเลยตอนนี้มันกำลังไม่เห็นใครเลย แล้วตอนนี้เราก็วิ่งไปแล้วเพราะมันไม่เห็นใคร
อุ้ย
เอาไปผมอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เปรมมีจุดมุมอ่ะตัวเอง
เพราะว่าแล้ว ทำไมเบคอนถึงมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยไม่เองสู้กับมันไม่ได้
เอ็งดูถูกเราขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะเองลองเข้าไปสู้ดิ
ถ้าเอ็งอยู่คนเดียวกัน
อ่ะได้
เราไม่ได้จะสู้เราแค่จะกระโดดไปยิงอ่ะเอ็งดูถูกเราเกินไปอ่ะ
อ๋อ เองถามจริงสู้กับยิงเหมือนกันไหม แล้วน้องจะปามีดมาโดนโซฟาทำไมโซฟาราคาแพงนะเว้ยโซฟาราคาแพงนะเนี่ยน็อตปาอีกแล้วน็อตทำลายข้าวของ
ก็คือเองจะยิงเราฝ่ายเดียวให้เรายืนนิ่ง เองเราไปแล้วนะ
โอเคได้ค่ะ ตอนนี้จบแล้วจะไปละ
ไปแล้ว
ไปไหนนะไปไหนนะ
ไปนอนสิ
ไว้โดนลุมแล้วไปเลยไปเลยไป
โดนลุมไม่ให้เกียรติกันเลย
อีกหรอก ไม่ให้เกียรติเจ้าของช่อง เดี๋ยวเจ้าของช่องจะหัวร้อนเองไปมุดสองได้ไหมไปมุดสองได้ปะ คุณนุช จบแล้วอันนี้เราจะไปแล้วเบมชนะให้ได้จะเองชนะได้ โอเค
ไปแล้ว
แล้ว
โอเค
คลิปก่อนของ
ได้โอเควันนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคก็บ๊ายบายนะทุกคนถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้ไปแล้วนะครับ
เอา จะเพิ่งจบนะ เขามีเขา
ฮะ
แถมไอติมมอพอ
บอกท่านผู้ชมนะครับ
แถมไอติมมอพอ
พอผมพูดเสร็จแล้วปิดคลิปเลยนะครับ
<laughs> นะครับวู้
โอเค
แถมไอติมมอพอ
กด subscribe มันมีเกย์ปิดเลยปิดเลย
ไม่
แถมไอติมมอพอ
ทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ของคลิปนี้นะครับคนนั้นเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ
และ
เราจะถือว่าคุณนั้นทำทาน
จะได้ และผมจะทำการ
แถมไอติมมอพอ
โอเคครับจบคลิปได้เลย
จะแถมไอติมมะพร้าวนั่นเองนะครับ
ใช่ครับคนรู้รู้
วุ้นมะพร้าวนะครับใช่ก็เริ่มนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งมะพร้าวมันให้กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผมนะ
วันนี้เราไปขอจา
สมัครสมาชิกยังไม่มีนะครับ
กกัน
สมัครสมาชิกยังไม่มีนะครับยังไม่มีตังค์เลย
<laughs> พูดกันเรื่องของช่วงมาเลย โอเค ไม่ใช่พูดจะจบแล้วก็ขาดอีกนะโอเควันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันก่อน
เออใช่ครับไปก่อนแล้วครับซีริง่วงแล้วซีริง่วงแล้ว
โอเค
ซีริง่วงแล้วครับซีริไปแล้ว